สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้ก็มาพบกับผม PETCH STREET FISHING THAILAND กันเหมือนเดิมนะฮะ ก็คลิปนี้เรามาตกปลาช่อนกันเหมือนเดิมแล้ว ก็คลิปนี้เราใช้เป็น เจ้าไอโบนะครับเหยื่อเก่า แต่ยังเก่าเหมือนเดิมนะเป็นไอโบอาจจะแฟงหน่อยนะ <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปนี้จะมีผลงานสักกี่แต้มนะ ก็ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่านะ มาช้าละนี่เที่ยงแล้วนะ ยังไม่ได้ตกปลาเลย โอเคฮะเดี๋ยวไปเริ่มกันเลย นี่ครับหมายแรก มากันกระล่องนี้อีกแล้ว คิดว่าได้ไหวใช้ไวเปอร์ได้ไหมล่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าใช้ไอโบมันจะมีตัวกินหรือเปล่า น้ำขึ้น ต้นไม้อาจจะบังมุมกล้องหน่อยนะ วันนี้จะเจอตัวไหมเนี่ยไอโบ้ ปลาช่อนช่วงนี้หายากจัด ตีมา 2-3 ชั่วโมงแล้วเจอแต่ตัวเล็กๆกัด ความสวย ร่องนี้สวยสุดเลยอ่ะ แบบ มีน้ำโล่งนิดนึง แล้วเป็นแหน่บางๆ เอ้า กำลังพูดว่าสวย ได้ถุงพลาสติก มึงไวมาก มึงไวมาก บอกแล้วว่าสวย กัดแล้วพามุดถุงพลาสติกโคตรไวท่านผู้ชม มึงไวมาก บอกเลย ทำไมเหมือนมีเมฆฝนเลยวะ โคตรไวอะส่งไม่ถึง3 วิด้วย พามุดถุงพลาสติกโคตรไวเลย อ๋อท่านผู้ชม เมื่อกี้กัดตัวเบลเลอร์เลยอะช่อนคลองไซส์นี้หายากนะแต่กัดทีเดียวหาย โอ้จบแล้ว ลงมาน่าชะลอเหยื่อก่อน น้ำคลองมันเต็ม หายเลยอะช่อนคลองตียากมาก ถ้ามันกัดไม่โดนคือหายแล้วไซส์สวยนะเมื่อกี้เนี่ย เลยท่านผู้ชมผม โอ้ไซส์สวยเลยช่อนของไซส์เมื่อกี้หายากด้วยนะ กัดไม่โดน กัดปอบ นี่อ่ะท่านผู้ชม ช่อนคลองอ่ะท่านผู้ชม บอกแล้วถ้ามีตัวมันกัด ไซส์สวยด้วย ตะลุยตีช่อนคลองแล้วมั้งนี่ ผมบอกแล้วถ้ามีตัวมันกัด ไซส์สวยด้วย เมื่อกี้ไซส์นี้แหละ แล้วมันจะดีดมากเลยช่อนคลอง เป็นไงครับครับ ไอโบ้ปลาช่อนคลอง ตัวนี้ไอโบ้ซีเลมอนนะเต็มคอฮะ ฝากผลงานไอโบ้กบยางอ๊อดเพชรบุรีไว้ด้วยเดี๋ยววันนี้เลาะตีปลาคลองนี่แหละ เนาะผมว่าน่าจะง่ายเพราะปลาคลองมันดุ โอเคฮะลุงนี้ตีปลาคลองตั้งแต่เช้าแล้ว โอเคครับผมฝากผลงานไว้ด้วย ไปท่านผู้ชม ตามหาช่อนคลองกันต่อ แหม่ลุงนี้ตีช่อนคลองตั้งแต่เช้านี่น่าจะไล่ตัวแล้ว เฮ้ยจี ไอตัวที่กัดไอก่อนจะเปิดกล้องนี่ไซส์นี้แหละ ผมก็ลืมไปเลยว่าของนี้น้ำมันขึ้นมันน่าตี เดี๋ยว ไล่ดูสักตรงนู้นแล้ววิ่งย้อนกลับนะ มันจะมีที่ให้ปลาช่อนมันนอนดักเหยื่อได้นะย่า มันก็เลยออกมาเอา เทคนิคนี้เมื่อก่อนผมไม่รู้นะมันมีกินนะตอนเนี้ย บางทีไปเจอเคยเจอนักตกปลาเขาตก ผมเห็นเขาตีเหยื่อปลอมในคลองนะผมขี่รถตีปลาอยู่นี้แหละ ผมก็เลยไปถามเขาว่ามันมีกัดหรอเขาบอกว่ามันมีแล้วก็ลองตีดู ก็กัดจริงๆเนี่ย แต่ตัวไซส์มันจะไม่ค่อยใหญ่ปลาคลองนะ ส่วนมากจะปลาคิม แต่นี่ไซส์สวย ไอตัวแรกที่กัดไม่โดนปลาก็ไซส์นี้แหละ เสียงรถอาจจะรบกวนนะเสียงรถเครื่องเพราะมันต้องขี่รถ ไปด้วยตีไปด้วย มันถึงจะขยับจุดได้เร็วมันเนี่ย มาอีกตัวแล้วท่านผู้ชม มันจะหลุดได้นะเนี่ยมาอีกตัวแล้วเนี่ย เป็นไงช่อนคลอง กัดดีเว้ย นี่ก็ผมไปช่อนคลองกัดได้โบตัวเล็กๆนะโอเคฮะเราปลดปลาแล้วตามหาแต้มต่อไปต่อเลย นี่ครับท่านผู้ชม ปลาคลองมาอีกตัว อันนี้ไม่ได้ถ่ายตอนตีนะได้มุมนู้น ได้มุมเนี้ยพอดีเมื่อกี้ผมตีเหยื่อไปติดฝั่งนู้นแล้วมันติดกิ่งไม้นู่นฝั่งนู้นอ่ะ มันขาดผมเลยลงน้ำไปเอามา พอต่อเสร็จลองตีดูมีกัดเฉยตัวไซส์เนี้ยปลาคลองมันจะไซส์ประมาณนี้นะ ไซส์ใหญ่นี่นานๆทีจะมีโอเคอะฝากผลงานไอโบ้ไว้ด้วยคลิปนี้ก็น่าจะถ่ายเพียงแค่นี้แล้วโอเคอะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวปลา3ตัวเราก็จะปล่อยไว้เหมือนเดิมนะ ตัวใหญ่ดิ้น ปล่อยไปปล่อยกลับคลองนะปลาคลองมันไม่ค่อยตัวนี้มาอีกแล้ว ฟวบไปหมดละ ว่ายไปละ ก็ มีแค่นี้นะคลิปนี้ ก็เอาไว้ไปเจอกันคลิปต่อไปนะไปนะ